ดีครับพบกับแปะ ดี เค เซียงกงอีกนะครับ อันนี้อ่าเป็นชิ้นเงานะครับสำหรับติดตรงกลางกันชน รุ่นโพเฟียนะครับ อันนี้เป็นของใหม่จากสำนักดัง Jetinoue นะครับผม อ่า ก็เป็นเนื้อพลาสติกชุบนะครับ นี่นะครับโลโก้ของเขานะครับผม อ่าใหม่เลยนะครับ นานๆทีก็จะมีมาทีนะครับ พลาสติกนะครับ นะครับ อ่ามีรหัสมีโค้ดอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จากสำนักเจ็ตนะครับ ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวของแท้ศูนย์มันอาจจะไม่มีนะครับ อันนี้ก็ทำโดยเจ็ตนะครับ เพราะเขาก็ขายกันชนทรงนี้ นะครับ เดิมทีบางคนก็จะเป็นพลาสติกสีดำ ไม่ก็เป็นสีพ่นนะครับ ถ้าเกิดแบบอยากได้กันชนเงา ก็จัดคู่นี้ได้เลยนะครับ งานดีนะครับ ไม่ต้องห่วง เนี่ยมันจะเงาเหมือนดูกระจกนะฮะ นะครับ super custom นะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม